โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านท่าเดื่อ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 ระดับทอง โรงเรียนบ้านท่าเดื่อ ที่ตั้ง 77 หมู่ที่ 2 ตำบลหนองบอน อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม เปิดการสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ผู้บริหาร 1 คน ครู 5 คน นักเรียน 50 คน โรงเรียนบ้านท่าเดื่อบริหารจัดการศึกษาโดย นางสาวชยานันท์ แดนมะโหง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าเดื่อ ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มาตรการที่ 1 ด้านการป้องกัน มาตรการที่ 2 ด้านการค้นหา มาตรการที่ 3 ด้านการรักษา มาตรการที่ 4 ด้านการเฝ้าระวัง มาตรการที่ 5 ด้านบริหารจัดการ สถานการณ์ยาเสพติดรอบสถานศึกษา ปัญหายาเสพติดรอบสถานศึกษา เนื่องจากนักเรียนโรงเรียนบ้านท่าเดื่อ เป็นนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา จึงไม่พบปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติดในโรงเรียน แต่ในชุมชนที่ให้บริการก็มีกลุ่มวัยรุ่น หรือผู้ปกครองนักเรียนส่วนน้อยที่เกี่ยวข้องกับการใช้สารเสพติด มาตรฐานที่ 1 ด้านการป้องกัน สถานศึกษาดำเนินการห้องเรียนสีขาว โรงเรียนโดยดำเนินการตามโครงการสถานศึกษาสีขาว กิจกรรมห้องเรียนสีขาว มีวัตถุประสงค์เพื่อให้โรงเรียนปลอดยาเสพติดทุกชนิด คณะกรรมการดำเนินงานแต่ละห้องเรียนจะแบ่งออกเป็นฝ่ายต่างๆ 4 ฝ่าย สถานศึกษาจัดทำประกาศและมอบรางวัล โรงเรียนมีการประเมินการดำเนินงานกิจกรรมห้องเรียนสีขาว และมีการประกาศผลงานห้องเรียนสีขาวดีเด่นทุกเดือน มีการมอบรางวัลแก่ห้องเรียนสีขาวดีเด่น สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ โรงเรียนมีการดำเนินงานโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ โดยดำเนินงานภายใต้ 7 มาตรการเพื่อให้โรงเรียนปลอดบุหรี่ สถานศึกษาจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ โรงเรียนดำเนินการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด โดยส่งเสริมด้านคุณธรรม จริยธรรม เห็นโทษของยาเสพติด และใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ มาตรฐานที่ 2 ด้านการค้นหา สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียน โรงเรียนบ้านท่าเดื่อได้ดำเนินการตามมาตรการด้านการค้นหา เพื่อทำการคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคล สถานศึกษามีการคัดกรองจำแนกกลุ่มเสี่ยง ดำเนินการสำรวจโดยนักเรียนแกนนำ คณะกรรมการสภานักเรียน โครงการห้องเรียนสีขาว เพื่อค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับการใช้สารเสพติดในตัวนักเรียน สถานศึกษามีการสำรวจการใช้สารเสพติด ดำเนินการคัดกรอง สำรวจสภาพการใช้ยาเสพติด จำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า ภาคเรียนละ 1 ครั้ง มาตรฐานที่ 3 ด้านการรักษา สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษา โรงเรียนบ้านท่าเดื่อได้ดำเนินงานตามมาตรการด้านการรักษา โดยมีการกำหนดนโยบายแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน สร้างเครือข่ายในการบำบัดรักษา จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ ซึ่งทางสถานศึกษาได้ดำเนินการคัดกรองนักเรียนรายบุคคล และสร้างทักษะอาชีพให้แก่นักเรียน สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์ สถานศึกษามีขั้นตอนการดำเนินงานคือ การจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ เป็นสถานที่ให้นักเรียนกลุ่มเสี่ยง ที่สามารถเข้ามารับการให้คำปรึกษาได้อย่างเต็มใจ มาตรฐานที่ 4 ด้านการเฝ้าระวัง สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์ หรือช่องทางออนไลน์ กำหนดขั้นตอนการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ เพื่อการทำงานที่เป็นระบบและมีประสิทธิภาพ ขั้นตอนสุดท้ายของการดำเนินงานบำบัดในสถานศึกษา ต้องมีการรายงานผลการดำเนินงานอย่างชัดเจนและเป็นรูปธรรม สถานศึกษามีการจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ สถานศึกษาดำเนินงานจัดตั้งชมรมชุมนุมเสมารักษ์ ป้องกันยาเสพติด โดยดำเนินการดังนี้ 1. การดำเนินการจัดตั้งชุมนุม 2. รับสมัครนักเรียน 3. ดำเนินกิจกรรมของชุมนุม 4. สรุปกิจกรรม มาตรฐานที่ 5 ด้านการบริหารจัดการ สถานศึกษามีนโยบายยุทธศาสตร์ สถานศึกษามีการกำหนดนโยบายการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา นโยบายโรงเรียนปลอดบุหรี่ สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงาน สถานศึกษามีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2567 สถานศึกษามีบันทึกข้อตกลง MOU โรงเรียนมีการบริหารแบบมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน มีการทำแบบบันทึกข้อตกลง MOU กับหน่วยงานต่างๆ สถานศึกษามีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่าย โรงเรียนดำเนินโดยใช้หลักการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน องค์กรส่วนท้องถิ่น หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สถานศึกษามีการติดตามประเมินผล สถานศึกษามีการกำกับติดตามประเมินผลและรายงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โรงเรียนบ้านท่าเดื่อได้รับรางวัลผลงานดีเด่น จากการดำเนินงานประจำปีพุทธศักราช 2567 ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลและผลงานดีเด่นต่างๆ อย่างต่อเนื่อง โรงเรียนบ้านท่าเดื่อมีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การปลูกพืชผักสวนครัวของนักเรียนโรงเรียนบ้านท่าเดื่อตามวิถีพอเพียงหลีกเลี่ยงยาเสพติด ตามกระบวนการ PDCA นักเรียนโรงเรียนบ้านท่าเดื่อมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับภัยของยาเสพติด รู้จักป้องกันตนเอง มีวิธีการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดี หลีกเลี่ยงยาเสพติด และปลอดอบายมุข มีทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต และรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์